ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนทุเรียนภูเขาริมธารบ้านบึงไม้ มาเช็คดอกกันนะครับ วันนี้มาดูต้นพวงมณีนะครับผมสองต้น โซนนี้จะมีพวงมณีอยู่สองต้นนะครับ ที่เริ่มมีตุ่มตาแล้วก็รุ่นที่ออกมาแรกๆรุ่นพี่ก็จะเป็นระยะเหยียดตีนหนูแล้วนะครับผมเป็นระยะไข่ปลาตาปูแล้วกำลังมีฟอร์มตาตามกันมานะครับ เดี๋ยวไปดูดอกกันเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ที่โคนกิ่งก็มีนะครับ เป็นระยะไข่ปลาตาปู แล้วก็จะมีระยะไข่ปลาขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยครับ เล็กๆเล็กๆเป็นเม็ดๆนะครับ เป็นไข่ปลานะครับผมกำลังพัฒนาเป็นตาปูแล้วก็เป็นเหยียดตีนหนู เป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ อันนี้กิ่งล่าง ปริมาณดอกก็พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักกิ่งสองกิ่งนะครับผม แล้วเราก็จะมาบอกวิธีการเข้าน้ำในระยะนี้กันนะครับ นี่ครับ จะเข้าระยะเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ เลยระยะไข่ปลาตาปูมาแล้วเนี่ยครับ กิ่งนี้ก็ถือว่าหนาตาใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนข้างบนอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับ แต่ก็มีอยู่หลายกิ่ง เดี๋ยวจะค่อยๆซูมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าแสงย้อนแสงด้วยนะครับเดี๋ยวดูกิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งไม่ทราบเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับครับ ดูกิ่งล่างดีกว่านะครับ กิ่งล่างชัดเจนกว่านี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกันจะมีพวงมณีอยู่สองต้น ต้นนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนต้นที่กำลังจะมาให้ดูนี่ก็คือเพิ่งจะเป็นฟอร์มตาดอกอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไข่ปลาเม็ดเล็กๆๆๆกำลังวางไข่มานะครับเนี่ยครับ รู้สึกว่ากิ่งนี้จะหนาตาเลยนะครับเนี่ยครับ และตำแหน่งดีด้วยนะครับ ตำแหน่งเขาจะอยู่ที่กลางกิ่งโคนกิ่งเลยนะครับเนี่ยครับอ่ะกิ่งบนก็มีนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้โค้ชกำลังไล่น้ำอยู่นะครับ ผมให้ให้ได้ปริมาณดอกที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ได้ ในเรื่องทั้งปริมาณแล้วก็ ตำแหน่งนะครับผมนี่ครับ อันนี้ ออกมาก่อนนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นเดียวกันแหละนะครับแต่ว่าพัฒนาก่อนนะครับ อันนี้กำลังจะเข้าเป็นระยะเหยียดตีนหนู เข้า ระยะ มะแวงแล้วนะครับเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ ให้ดูอีกกิ่งหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็โอเคเลยนะครับตุ่มตา มากมายเลยนะครับผม ส่วนการดูแลระยะนี้นะครับ ที่สวน เป็นดอกระยะนี้ก็เดี๋ยวต้องการในเรื่องของปริมาณแล้วก็ตำแหน่ง จะเลี้ยงน้ำประมาณสิบห้านาทีนะครับผมเว้นไปสักสองวัน ให้ ดอกเขาไหลเข้าโคนกิ่งอีกนะครับผม ส่วนที่กำลังวางไข่ก็จะได้ วางไข่เพิ่มมาอีกนะครับก็จะได้ทั้งเรื่องปริมาณแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณต้นนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกมาแล้วเดี๋ยวอีกสักเล็กน้อยนะครับรอต้นนู้น เพราะว่าอยู่ล็อกเดียวกันเราจะให้น้ำ step เดียวกันเลยนะครับ สามวันขึ้นทีสิบห้านาที เลี้ยงน้ำโชยน้ำไปก่อนเรื่อยๆให้ได้ปริมาณเพิ่มแล้วเราค่อยอาจจะกักยาวอีกสักหนึ่งรอบแล้วก็อัดน้ำเลยนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณดอกที่เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ให้ดูกระดุมก่อนนะครับสองต้น ถ้าชอบนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ